สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เอาละค่ะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการเปิดรับเรื่องการฝึกอบรมหลักสูตรสร้างเสริมความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชนสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 2 ค่ะเราจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์ประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์ค่ะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะทำหน้าที่แทนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะอาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อมนะคะและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะอาจารย์ขาทราบว่าตอนนี้กำลังเปิดรับในเรื่องของหลักสูตรสร้างเสริมความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชนสำหรับนักบริหารระดับสูงเป็นรุ่นที่ 2ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะร่วมกับสถาบันพระปกเกล้านะคะเราได้จัดทำหลักสูตรนะคะประกาศนียบัตรนะคะสิทธิมนุษยชนสำหรับนักบริหารระดับสูงนะคะซึ่งการจัดทำหลักสูตรนี้เนี่ยเราได้จัดมา1รุ่นแล้วนะคะเปิดการอบรมไป
อืม
อันนี้ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะจนถึงวันที่13ธันวาเดือนหน้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นรุ่น2นะคะค่ะเรียนก็จะเรียนท่านผู้ดำเนินรายการและผู้ฟังทางบ้านนะคะว่าทำไมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะจึงเห็นว่าการจัดหลักสูตรนะคะในการอบรมให้กับผู้บริหารระดับสูงในด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย มีความสำคัญอย่างไรนะคะหลายคำถามมีเยอะค่ะแล้วทำไมอื่นๆมีไหมนะคะกลุ่มบุคคลมีไหมนะคะอันนี้เรียนก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าการทำหลักสูตรด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยกรรมการสิทธิในชุดที่3เนี่ยนะคะเรามองเห็นความสำคัญของการให้ความรู้นะคะความเข้าใจอย่างถูกต้องด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายคือเราไม่ได้มุ่งแต่จะให้ผู้บริหารระดับสูงอย่างเดียวนะคะแต่หลัก
ค่ะ อืม อืม
เปิดเนี่ยจะเป็นหลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูงแต่อีก4หลักสูตรเนี่ยนะคะเราทำทั้งหมด5หลักสูตรนะคะเรามีการส่งเสริมการเคารพสิทธินะคะและในแผนนี้เองนะคะซึ่งเป็นจะตอบสนองกับกลยุทธ์ของการทำงานของกรรมการสิทธิ์ในชุดที่3เนี่ยนะคะในแผนเนี่ยกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญก็คือการจัดทำหลักสูตรสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายนะคะแล้ว 1ใน5หลักสูตรที่เราจัดทำสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็เปิดการอบรมไปแล้ว2หลักสูตรก็คือหลักสูตรนะคะสิทธิมนุษยชนสำหรับนักบริหารระดับสูงกับหลักสูตรสิทธิมนุษยชนนะคะสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นักธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ส่วนสิทธิมนุษยชนสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะประชาชนเหล่านี้เราเรียกหลักสูตรสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่เรา สามารถไปอบรมร่วมกับองค์กรต่างๆนะคะที่เชิญเราไปนะคะก็เป็นการวางพื้นฐานแล้วเรายังมีหลักสูตรสิทธิมนุษยชนสำหรับบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งใน5หลักสูตรเนี่ยค่ะเราก็มองว่าหลักสูตรสิทธิมนุษยชนสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเป็นหลักสูตรที่กรรมการสิทธิ์เนี่ยเรากับสถาบันพระปกเกล้านะคะทางสถาบันพระปกเกล้าท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำหลักสูตรและก็การจัดอบรมนะคะเราก็เลยปรึกษากับทางท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะคะว่า ถ้าเราจะสร้างความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชนให้กับบุคลากรในภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนี่ยกลุ่มที่มีศักยภาพในการกำหนดทิศทางขององค์กรนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับต้นทางของกระบวนการทำงานนะคะของในแต่ละภาคส่วนเนี่ยเรา ควรจะเริ่มอย่างไรดีนะคะเพราะเราตระหนักดีนะคะว่านักบริหารระดับสูงเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในแต่ละหน่วยงานของรัฐของเขาไม่ใช่แต่ของรัฐนะคะของภาคเอกชนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างประธานมูลนิธินะคะนายกสมาคมนะคะแล้วหรือก็ ประธาน ต้องเรียกว่าธุรกิจนะคะ CEO เหล่านี้เนี่ยถ้าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะตระหนักเนี่ยแน่นอนค่ะในการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ขององค์กรของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดการปฏิบัติได้ทันทีนะคะเพราะบุคลากรที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็คุมทั้งนโยบายนะคะแล้วก็คุมทั้งกระบวนการขับเคลื่อนด้วยเราเลยมุ่งไปว่าอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเราควรจะให้ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนนะคะอย่างถูกต้องกับท่านเหล่านี้เพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจและท่านจะได้นำหลักความรู้นะคะที่เราให้ไม่ว่าจะเป็นความรู้พื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชนพันธกรณีระหว่างประเทศกฎหมายนะคะที่เขาคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีอะไรอย่างไรบ้างแนวฐานแนวความคิดด้านฐานสิทธินะคะเป็นอย่างไรจนกระทั่งท่านผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้ท่านสามารถที่จะเอานโยบายของท่านเนี่ยมาวิเคราะห์กับหลักสิทธิมนุษยชนเราคาดหวังถึงขั้นว่าเมื่อท่านเข้าใจแล้วเนี่ยท่านจะนำไปประยุกต์ใช้ในองค์กรของท่านและท่านก็จะขับเคลื่อนนะคะงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยกับผู้ปฏิบัติในองค์กรของท่านนะคะให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะคะก็เลยเกิดสูตรนี้ขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
และหลักสูตรนี้เนี่ยกรรมการสิทธิ์ก็ได้รับต้องเรียกว่าได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากสถาบันพระปกเกล้านะคะจาก
อืม
จากหลาย มหาวิทยาลัยนะคะที่ท่านสอนด้านสิทธิมนุษยชนอยู่ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์ สันติศึกษาสิทธิมนุษยชนของมหิดลนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลจากมหาลัยนะคะธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็จากหลากหลายมหาวิทยาลัยค่ะนะคะที่ท่านเข้ามาช่วยกันนะคะและทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยก็เป็นหลักในการจัดอบรมนะคะซึ่งการจัดอบรมในรุ่นที่2เนี่ยเราได้ปรับเปลี่ยนเวลาเรียนนะคะเดิมเนี่ยเราจะให้เรียนวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะตอนนี้ก็ปรับมาให้เรียนเป็นวันพฤหัสนะคะและวันศุกร์
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะและ
อืม
อันนะคะหลักสูตรนี้เนี่ยเรียน4เดือนนะคะเรียน4เดือนแล้วเมื่อจบแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะคะจากของสถาบันพระปกเกล้านะคะได้เข็มนะคะต้องเรียกว่า
ค่ะ
เข็มวิทยาฐานะนะคะให้
ค่ะ
นะคะว่าท่านเนี่ยได้ผ่านการสำเร็จการศึกษาอบรมนะคะตามหลักสูตรครบถ้วนนะคะซึ่งหลักสูตรการเรียนเนี่ยเราแบ่งออกมีทั้งการเรียนในห้องเรียนนะคะ111ชั่วโมงการเสริมสร้างประสบการณ์เชิงประจักษ์คือพาลงไปดูนะคะศึกษาดูงาน ด้านสิทธิมนุษยชนทั้งในปริมณฑลรอบๆกรุงเทพ
อื
ทั้งในต่างจังหวัดนะคะแล้วก็มีการถอดบทเรียนนะคะจากการศึกษาดูงานแล้วก็มีการสังเคราะห์ประเด็นสิทธิมนุษยชนนะคะแลกเปลี่ยนกันมีกิจกรรมอื่นๆในการเรียนนะคะ
ม ค่ะ
แต่แน่นอนค่ะเกณฑ์การเรียนเนี่ยท่านที่จะเข้ารับการศึกษาอบรมเนี่ยก็ต้องมีเวลาให้กับหลักสูตรนะคะเพราะเราคาดหวังนะคะว่าท่านที่เข้าอบรมเนี่ยเมื่อท่านสำเร็จออกไปแล้วเนี่ยท่านจะมีแนวคิดนะคะมุมมองนะคะในการเคารพสิทธิมนุษยชนเข้าใจถึงวัฒนธรรมนะคะของการดำเนินธุรกิจดำเนินงานในองค์กรภาครัฐในภาคเอกชนนะคะในไม่ว่าในภาคส่วนใดๆเข้าใจถึงมิติด้านสิทธิมนุษยชนนะคะรวมทั้งท่านจะเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยด้วย
อืม
คือ จริงๆแล้วสิทธิมนุษยชนกับประชาธิปไตยเนี่ยคือฐานเดียวกันนะคะประชาธิปไตยจะเบ่งบานได้ในประเทศไหนคนในประเทศนั้นก็จะต้องเคารพสิทธิมนุษยชนเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนเพราะสิทธิมนุษยชนมันคือสิทธิพื้นฐานนะคะของมนุษย์ทุกคนแล้วก็เป็นสิทธิพื้นฐานขั้นพื้นฐานที่จะรับการปกป้องคุ้มครองนะคะรับรองโดยรัฐนะคะโดยรัฐนะคะรัฐนี่หมายถึงไม่ได้หมายถึงรัฐบาลอย่างเดียวนะคะสเตท
ค่ะ อืม
หมายของด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาหมายถึงรัฐบาลหมายถึงตุลาการนะคะหมายถึงสภานิติบัญญัตินะคะค่ะสภานิติบัญญัติด้วยว่ารัฐสภาของเราเนี่ยนะคะเพราะนั้นเนี่ย สิทธิมนุษยชนของท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองจาก3หน่วยงานหลักนะคะ ของประเทศเรานะคะแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วสิทธิมนุษยชนเนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนอยู่ในรัฐธรรมนูญไทยนะคะจริงๆเริ่มตั้งแต่ปี 2540 แม้แต่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันก็ตามนะคะก็เขียนรับรองเรื่องสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคบรรดาเหล่านี้จะได้รับการรับรองและคุ้มครองอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะเราก็อยากให้นะคะอย่าคิดว่าท่านผู้บริหารระดับสูงเนี่ยท่านมีความรู้อยู่แล้วในระดับหนึ่ง
อืมค่ะ
แต่เมื่อท่านเรียนแล้วเนี่ยนะคะครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เราเชิญมาล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านความรู้นะคะด้านสิทธิมนุษยชนและบางท่านก็มีความเชี่ยวชาญด้านการนำสิทธิมนุษยชนลงไปปฏิบัตินะคะมี ต้องเรียกประสบการณ์สูงนะทั้งในต่างประเทศค่ะก็จริงๆก็อยากเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารระดับสูงนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐนะคะหน่วยงานภาคเอกชนนะคะแล้วก็ทั้งสื่อมวลชนนะคะ
อืม ค่ะ
และประชาชนทั่วไปนะคะที่ท่านมีธุรกิจหรือท่าน มีมูลนิธิสมาคมทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาอย่างมากมายท่านอยากจะเข้าใจตระหนักในเรื่อง สิทธิมนุษยชนนะคะที่ ต้องบอกว่า4 เดือนเนี่ยเราให้ความรู้ท่านอย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะในด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยน่าจะเป็นหลักสูตรแรกนะคะของประเทศไทยด้วยแล้วก็ในภูมิภาคนี้ที่มุ่งเน้นที่จะให้ความรู้กับท่านผู้บริหารระดับสูงนะคะของแต่ละหน่วยงานให้ท่านเข้าใจท่านตระหนักจนกระทั่งเราคาดหวังไปถึงว่าท่านจะสามารถสร้างวัฒนธรรมในการเคารพสิทธิมนุษยชนให้เกิดขึ้นในองค์กรของท่านและในสังคมนะคะซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาระบอบประชาธิปไตย เพราะถ้าเราเคารพสิทธิมนุษยชนด้วยกันตระหนัก
อืม
ให้เกียรติการเข้าใจนะคะการที่เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
อืม
อันนี้ก็เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมกรรมการสิทธิ์นะคะจึงได้ ทำหลักสูตรนี้นะคะเฉพาะผู้บริหารระดับสูงภาครัฐหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเฉพาะผู้บริหารระดับสูงในทุกภาคส่วนเลยและหลัก
อืม
ประชาชนทั่วไปกลุ่มเปราะบางนะคะเฉพาะนะคะมีไหมมีนะคะ
ค่ะ
เราทำ นะคะทำทั้ง5หลักสูตรเลยแล้วตอนนี้เราพยายามขับเคลื่อนนะคะด้วยงบประมาณอันจำกัดนะคะเราก็
อืม ค่ะ
จัดได้ในบางหลักสูตรบางหลักสูตรก็ต้องขอความร่วมมือนะคะอย่างหน่วยงานที่เขามีงบประมาณโดยตรงเช่นหลักสูตรสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเราวางไว้ตั้งแต่นะคะชั้นตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์
อื
ซึ่งถ้าองค์กรเหล่านี้ท่านต้องการหลักสูตรที่เราทำนะคะทางกรรมการสิทธิธรรมเอาไปใช้อบรมหรือให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะกับบุคลากรในหน่วยงานของท่านทางกรรมการสิทธิ์ก็ยินดีนะคะที่จะมอบหลักสูตรนี้ให้ไป
ม ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็กำลังพัฒนาหลักสูตรอุดมศึกษาอยู่นะคะนอกจากทำคู่มือการเรียนรู้นะคะด้านสิทธิมนุษยชนให้กับนักเรียนนะคะในชั้นอนุบาลปฐมวัยนะคะประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลายซึ่งหลักสูตรสิทธิมนุษยชนสำหรับนักเรียนเหล่านี้นะคะในทุกช่วงชั้นของกระทรวงศึกษามีไหมมีอยู่แล้วนะคะก็อยู่ในหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงนะคะกลุ่มสาระด้านสังคมแต่เครื่องมือการสอนนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อื
การสอน
ม
ไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ
หลายท่านฟังแบบเอ๊ะสิทธิมนุษยชนนี่มันดูมันเป็นนามธรรมจังเลย
อา
นะคะ
ค่ะ
มันไม่น่าที่จะเอามาสอนให้เด็กเล็กๆนะคะเข้าใจได้แล้วทำยังไงนะจะสอนจนกระทั่งท่านผู้บริหารระดับสูงซึ่งนั้นมีความรู้ความมากมายท่านจะยอมรับตระหนักและเข้าใจอันนี้ก็ต้องมีเครื่องมือนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
กรรมการก็ทำคู่มือการสอนให้สำหรับชั้นอนุบาลชั้นประถมแต่ในชั้นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราคงต้องเชิญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิที่ท่านเชี่ยวชาญนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านศาสตราจารย์ดร.วิทิตมันตราภรณ์อะไร
อืม อ๋อ
ต้นเหล่านี้ท่านจะกรุณามาให้ความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องสิทธิมนุษยชนอันนี้ก็
ค่ะ
ต้องเรียนนะคะว่าถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็เชิญนะคะตอนนี้กรรมการทางสถาบันพระปกเกล้าค่ะเป็นผู้รับสมัครนะคะ
อื มค่ะ
การวิชาสถาบันพระปกเกล้านะคะหลักสูตรถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ www.kpi.ac.th นะคะเป็น เว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้านะคะเข้าไปในหลักสูตรประกาศนียบัตรสิทธิมนุษยชนสำหรับผู้บริหารระดับสูงก็จะมีใบสมัครพร้อมเลยนะคะเกณฑ์กติกาอยู่ในนั้นแต่ก็ต้องเรียนนะคะว่า
อืม
อายุนะคะท่านผู้เข้าเรียนเนี่ยเราก็กำหนดจริงๆกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ไม่เกิน70คนในแต่ละรุ่นนะคะเพราะมันจะการถกแถลงฝึกสิทธิมนุษยชนเนี่ยสอนไปตามอธิบายเฉยๆเนี่ยท่านจะไม่เข้าใจแล้วค่ะแล้วท่านจะรู้สึกเบื่อก็จะมีการเรียนไปถกแถลงไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นที่เรียนเนี่ยอายุต้องไม่ต่ำกว่า35ปีแล้วก็ไม่เกิน55นะคะจนถึงวันสมัคร
อืม ค่ะ
อันนี้สมบัติเบื้องต้นนะคะจบปริญญาตรีนะคะแล้วก็จริงๆแล้วหลักสูตรนี้เนี่ย
อ๋อค่ะ
ทางสถาบันพระปกเกล้าท่านเป็นผู้รับนะคะรับสมัครแล้วก็จัดอบรมให้แต่กรรมการนะคะเราก็ร่วมทำหลักสูตรเราก็ของบประมาณนะคะที่จัด
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่านที่เข้าอบรมนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอ้ค่ะ
นะคะ กรรมการสิทธิ์ก็จะออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะคะจนเรียนจบนะคะแต่ท่านก็ต้องผ่านเกณฑ์นะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
การเรียน ก็ไม่ใช่มาบ้างไม่มาบ้างนะคะอันนี้ต้องขอ นำเรียนท่านที่สนใจจะเข้าอบรมเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยขอท่านกรุณาช่วยไตร่ตรองแล้วก็จัดเวลาให้ดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
งบ มันทุกสตางค์ก็เป็นภาษีของท่านนั่นแหละค่ะนะ
อืม ค่ะ
คะเราก็หวังว่าท่านจะเรียนครบเพราะว่าเกณฑ์ของเขาเนี่ยถ้าท่านเรียนไม่ครบ 75% ของเวลาเรียนทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่จบนะคะท่านเข้ามาได้แต่ท่านก็ไม่ได้ประกาศออกไป
อื
นะคะแต่
มค่ะ
มีส่วนร่วมด้วยท่านต้องทำเอกสารวิชาการของท่านนะคะ
อืม อืม
เอกสารเชิงนโยบายส่วนบุคคลเอกสารวิชาการนี่เราให้ทำเป็นกลุ่มเพราะเราต้องการว่าเมื่อท่านเรียนสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านคิดรวมกันแล้วเนี่ยท่านจะเอาหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ในองค์กรของท่านอย่างไรนะคะ
ค่ะ อืม
ขับเคลื่อนแบบไหนนะคะแล้วก็ยังมีเอกสารเรียกว่า policy paper เอกสารเชิงนโยบายส่วนบุคคลเพราะเราอยากทราบนะคะว่าแล้วในความคิดของท่านเช่นท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านมาเรียนแล้วเนี่ยท่านจะเอาหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยไปใช้นะคะในการขับเคลื่อนนโยบายของท่านนะคะในการที่ท่านจะดูแลนะคะบุคคลประชาชนในจังหวัดของท่านอย่างไร
ค่ะ อืม อืม
ว่ากลไกเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราให้ไปแล้วให้องค์ความรู้แล้วเนี่ยเราก็หวังว่าท่านจะสังเคราะห์ออกมาได้นะคะท่านก็ต้องฝึกด้วยแล้วเราก็จะมีอาจารย์ที่จะคอยประเมินนะคะตรวจดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ระหว่างเรียนเราก็ต้องขออนุญาตนะคะว่าเราต้องเคารพสิทธิมนุษยชนซึ่งกันและกันนะคะระหว่างนักศึกษาแล้วก็ระหว่างสถาบันด้วยแล้วก็ระหว่างครูบาอาจารย์ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้อง มีเกณฑ์ไม่มากนะคะแต่ว่าก็เป็นเกณฑ์ที่ค่อน
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเข้มข้นนิดนึงนะคะหวังสูงท่านจบหลักสูตรประกาศนียบัตรนะคะสิทธิมนุษยชนสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยสังคมจะคาดหวังกับท่านเยอะเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววิชาหนึ่งที่เป็นวิชาแรกเลยกลุ่มเรามี7กลุ่มวิชา
อ๋อค่ะ
วิชาท่านจะได้เรียนเลยคือฐานคิดและหลักการสิทธิมนุษยชน
ค่ะ อื
อันนี้มีวิชานะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
21 ชั่วโมงท่านจะรู้เลยว่า
ค่ะ
ฐานคิดของและความเป็นมาของสิทธิมนุษยชนในสังคมโลกเนี่ยเข้ามายังไงแล้วฐานคิดสิทธิมนุษยชนในสังคมไทยเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มาแบบ
อื
นะคะแล้ววิวาทะที่เราจะคุยกันด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งตอนนี้มีคนพูดกันเยอะเลยนะคะ
ม อืม ค่ะ
สิทธิมนุษยชนนี่ก็อ้างสิทธิมนุษยชนแล้ววิวาทะที่ถูกต้องด้านสิทธิมนุษยชน
อา อืม
นะคะรวมทั้งประชาธิปไตยการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการคุยแลกเปลี่ยนกับ
อืม ค่ะ
ผู้คุณวุฒินะคะด้าน
อืม
สิทธิมนุษยชนเราจะเชิญมาในประเทศและต่างประเทศนะคะ
อืม โอ้ ค่ะ
ประเทศเนี่ยเราก็มีล่ามแปลให้หลายท่านก็กังวลนะคะบอกวิทยากร
ค่ะ อืม
จากต่างประเทศแล้วพูดแล้วเราจะรู้เรื่องไหมนะคะกรรมการก็จะมีล่ามนะคะซึ่งแปลให้ท่านเข้าใจแล้วท่านที่เรียนเนี่ยถกแถลงได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เพราะการด้านสิทธิมนุษยชนกับประชาธิปไตยเนี่ยต้องเรียนแบบ
อืม
two way นะคะ
อืมค่ะ
เรียนก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะคะกับอาจารย์นะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็
หลายเรื่องค่ะ
ค่ะ
นะคะสิทธิมนุษยชนบนกระแสความท้าทายอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์ได้วิเคราะห์สถานการณ์มุมมองสิทธิในประเทศเรานอกประเทศเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิทธิมนุษยชนของกระบวนการยุติธรรมภาคธุรกิจในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย